ปกติเวลาคุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเสียงหัวใจคุณมันดังแบบไหนอะตึกตึกอย่างนี้ปะ
อือฮึ
แต่เสียงหัวใจของผมมันดังแบบไหน
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ไหนไหน ไหน ชื่อไนท์เหรอครับ
Nice nice nice
ไนท์ไนท์รู้ เปล่า
Nice nice
ถ้าเกิดเปรียบเหมือนจังหวัดอะไนท์เหมือนอะไร
อะไร
ไนท์อะไม่เหมือนจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่เหมือนจังหวัดยโสธรไม่เหมือนเพชรบุรีไม่เหมือนปทุมธานีไม่เหมือนกรุงเทพแต่ไนท์อะ
ยาวไปละยาวไปละ
แต่ไนท์อะใช่เลย
君の虜になってしまえばきっとこの
โอเค
ไม่ต้องพูดเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ
โอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรแล้วกัน
เอามาตั้งเยอะ
จริงๆผมว่าไนท์อ่ะก็เหมือนต้นหญ้านะเพราะว่าหญ้ามันก็มีสีเขียวพอพอหญ้ามันขึ้นอ่ะมันก็เหมือนกับน้ำทะเลที่มีเม็ดทรายอยู่บนชายหาดแล้วผมก็ชอบกินโอเลี้ยงกับผัดกะเพราแล้วก็ผมว่าข้าวผัดมันก็อร่อยแล้วก็ไปใส่น้ำแดงผมว่าสีหัวใจของไนท์ก็เหมือนน้ำแดง
君の虜に
เป็นไงล่ะคำคมบาดใจ
สีแดง
มันจะยาวไปไหนวะ
เสียงใครกระตุกอะแบบกระตุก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 
กระตุกกระตุกว่าอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าเสียงเสียงไมค์เสียงไมค์กระตุกกระตุกว่าอะไรนะ
ยิ้มฉี่ จี
เสียงมันกระตุกกระตักอะฟังไม่รู้เรื่อง
ปกปกติเวลาคุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเสียงหัวใจคุณมันดังแบบไหนอะตึกตึกอย่างนี้ปะ
อือฮึ
แต่เสียงหัวใจของผมมันดังแบบไหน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 
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ลุงไนซ์
อะไรกันครับเนี่ย
充実するのもっと
อะไรกันครับเนี่ย
อะไร
กลางวันอะแดดมันแรงแต่ถ้าหนูอยากจะอ่อนมี
ลิกุด
เวกูดเลยล่ะ
แดด <laughs> อย่างชอบเลยมุกเนี้ย
โอ้โห
Stop! Stop it! Stop that! Stop
อ๋อได้ครับได้ครับตอนนี้ผมก็หยุดแล้ว
that!
ผมไม่ไหวแล้ว
หยุดอยู่ที่ไนท์คนเดียวอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
สารพิษออกจากร่างกายแล้ว
นาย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 เรามีคำถามเรามีคำถามนายคิดว่าเรากับไนท์เนี่ยหน้าเหมือนกันไหมตอบว่าเหมือนตอบว่าเหมือนนายคิดว่าเรากับไนท์เนี่ยหน้าตาเหมือนกันไหม
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือน
อีรู้
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือน
รู้ไหมทำไมว่าทำไมผมกับไนท์ถึงหน้าตาเหมือนกัน
มีเคสด้วยเหรอวะเนี่ย เอาว่าไงทำไม
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่หน้าตาเหมือนกันอ่ะมักจะเป็นเนื้อคู่กันอ
君の
ี
เขาบอกว่ามักจะเป็นได้แค่พี่น้อง
虜にな
ใช่พี่น้องก็หน้าตาเหมือนกันเนาะมันใช่กับพี่ฉันยังไงเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่
พี่น้องผมไม่ผมผมผมได้หมดครับเพราะว่าพี่น้องอ่ะก็
ฉันเข้าใจนะ
โอ้โห
Cannot
ก็เปรียบเหมือนทะเลที่มีปลาอยู่ในท้องทะเลแล้วก็
เปรียบอีกแล้วเหรอ
มีปลาโลมาด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเปิดเพลงอุ้ย
มันจะเปรียบเยอะไปไหน
โอไบบะโบชิเดลเขาเปิดเพลงเต้นนะ
น่ารักจังเลยครับ
โอไมวะโม
ต้องร้องแล้วคนคนเปิดต้องร้องแล้วด้วยแล้วเนี่ย
เดี๋ย
ร้อง
ว
โอ้โหขนาดแค่พูดได้เฉยนี่ก็แบบ
ไม่มันดีเลยอะ
น่ารักอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
อื้อหือดูดิ เสียงแบบ
กดไลค์กดไลค์
น่ารักเกิน
อย่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว
สุดยอดไปเลยนะ
เต้นแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเต้นต่อที่บ้านผมดีกว่า
ฉันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาเต้นท่าอะไรเดียว
อะไร